สวัสดีครับพี่ภูมิครับผมจะมาทำกล่องทรานส์ฟอร์เมอร์ครับนี่ เดี๋ยวเราก็มาเจาะหัวกันครับ ไปเรามาทำแขนกันครับ
วาดช่องทำแขนครับ
ทำช่องทำแขนแล้ว มัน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 น่าจะเตี้ยไปนะ
อืม ข้างล่าง อืม ตรงนี้ อ่า โอเค ตัดตรงนี้
ไปเราจะมาทำแขนกันครับ นะ เพื่อจะได้ช่วยตรงนี้เหรอ
อืม ลองดูใส่ช่วยกัน
พอดีมือมันลื่นอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำเท้ากันครับ ทำไมอ่ะ
ก็จะต้องวัดไง อ่า ระวังนิ้ว อ่า โอเค เทปกาว อ่า แปะให้ จับให้ อ่า โอเค
เดี๋ยวเรามาทำหัวหุ่นยนต์กันนะครับ
ได้เลยครับ
แล้วในหนึ่งอ่ะพ่อเอ๋
อ่ะจับมือเดียว อ่า โอเค
พอเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำประกอบ ตัวหุ่นยนต์กันนะครับ
ไปแล้ว
ไปหรอ เป็นเลย
ประกอบแขน โอเค
เก่ง
หัวกำลังจะลงแล้วครับ หันมาแม่
ตึม